สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมากับเมนูแกงหวายนะคะ อ่า ก่อนอื่นก็คือเตรียมเห็ดที่เราต้องการแกงรวมใส่กับหวายนะคะ ตัดดินตัด อ่า เศษต่างๆออกนะคะ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ แกงบวบใส่ด้วยก็จะได้หวาน อ่า เสร็จแล้วก็จะเอามาแกงในหม้อแบบนี้นะคะ ใส่น้ำย่านาง ตำพริกใส่นะคะ พร้อมกับหวาย อ่า หวายนี่จะมีรสขมนะคะ แต่ว่าพอมาแกงแบบนี้แล้วก็จะมีความขมแบบไม่มากนะคะ อ่า เดือดแล้วก็จะเอาบวบลงไปปรุงรสตามชอบนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงตามที่เราอยากจะกินได้เลย อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ พร้อมตักไปรับประทานได้แล้ว สุกพร้อมกินได้แล้วนะคะ อ่า เมนูง่ายๆนะคะ หาได้รอบสวนรอบบ้านรอบไร่นานะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะไปลองทำดูเมนูแซ่บเด็ดของอีสานนะคะ ง่ายๆก็เอาไปลองทำดูกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ